สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel ค่ะ มื้อนี้มาปลูกพืชพันธุ์ที่เฮารักเฮาชอบกันค่ะ บ่ได้เน้นตัวใดค่ะ เน้นตัวที่มักค่ะ ตัวนี้เป็นผักแพวค่ะ ไปเอาผ้าไปปั่นแล้วคุณยายแกนำเสนอผักแพวก็เลยขอเลามาเลยค่ะ คุณยายเจ้าของร้านซักผ้านะคะ เพิ่นเลยถอนมาให้สามต้นค่ะ ต้นหนึ่งแฝดฮากติดกันก็เลยใส่กระถางเดียวกันค่ะ อันนั้นเด็ดยอดออกก่อน ปกติปลูกผักปลูกพืชบ่ค่อยงามค่ะ คอยเบิ่งว่าต้นผักแพวของอันนั้นสิงามบ่ สิติดบ่ มีฮากมาปานนี้บ่ติดก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ สิเลิกปลูกพืชเลยล่ะคันบ่ติดนะ ดินนี่ก็ได้จากดินที่เก็บเกี่ยวว่านใจดำออกค่ะ ก็เอาตัวนี้มาปลูกแทนค่ะ ผักแพว อยู่นี่ดินหายากค่ะ บ่ได้ไปตลาดต้นไม้ ร้านขายต้นไม้ บ่ได้ไปซื้อดินค่ะ เอาดินเก่านี่ล่ะค่ะปลูก แล้วค่อยบำรุงรักษาเอาค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่นะคะ อันนั้นมีจุลินทรีย์แดงอยู่ เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ มีน้ำหมัก เขาเอิ้นน้ำหมักเนาะ น้ำหมักกล้วย น้ำหมักเปลือกขนุนค่ะ เฮ็ดไว้อยู่ถังหนึ่ง จะลองเอามาใส่เบิ่งสิงามบ่ ผ่านไปหนึ่งต้นค่ะ รดน้ำก่อน ความสุขเล็กๆ ค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้า เตรียมตัวไปทำงานที่มันค้างๆ อยู่ค่ะ ก็เลยอยากเล่นกับต้นไม้ ได้มาแล้วต้องปลูก เดี๋ยวจะตายถิ่มค่ะ ผักแพวนะคะ หน้าหนาว ปลูกหน้าหนาว บ่รู้ว่าสิติดบ่ เอาปลูกเล่นๆ เบิ่งค่ะ เอาความสุขเล็กๆ ค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ก็เก็บเป็นความสุขได้ค่ะ กระถางที่สองค่ะ ผักแพว ก็เอาดินแถวๆ นี้แหละค่ะ ที่เคาะออกจากว่านใจดำค่ะ ย้ายกระถางค่ะ เปลี่ยนพืชมาปลูก เผื่อพืชหนึ่งบ่งาม อีกพืชหนึ่งอาจจะงามก็ได้ ตัวนี้จะแข็งมาก เป็นดินเหนียวค่ะ นี่ขนาดเอาขุยมะพร้าวผสมแล้วนะคะ เวลาบ่ได้รดน้ำก็แข็ง แข็งหลายค่ะ เดี๋ยวต้องแช่น้ำทิ้งไว้จักหน่อยก่อน จริงๆ บ่อยากเอามาใส่ค่ะ มันเหนียวโพด ขาดน้ำหน่อยหนึ่งก็แข็ง อยากได้ผักอีออมค่ะ มาปลูกใส่กระถาง แต่ปลูกได้แป๊บเดียวก็ตายค่ะ จักเป็นหยัง ปลูกบ่ค่อยขึ้นค่ะ สงสัยเป็นคนใจร้อนบ่ อีกกระถางหนึ่ง ผักแพว แตกยอดงามๆ เด้ออีหล่าเด้อ อันนั้นคอยถ่าเบิ่ง อย่าถิ่มกันไปก่อนเด้อ อย่าตายหนีกันหนา อยู่นำกันดนๆ อายุมากขึ้นก็พูดคุยกับต้นไม้ดินฟ้าอากาศไปค่ะ บ่มีคนเห็นดอก คันคนเห็นเขาก็สิว่าบ้าละ ว่าก็ซ่าง เฮารู้โตเฮาดี <laughs> อันนี้ก็จะเอาดินก้อนแข็งๆ มาดามต้นไว้ บ่ให้โยกเยกเวลารดน้ำค่ะ แต่ว่าจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ถูกน้ำเขาก็เปื่อยค่ะ เป็นกลุ่มดินเหนียวค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งกระถางค่ะ ได้สองกระถางค่ะ ผักแพว ต่อไปเป็นต้นถุงเงินถุงทองค่ะ ถ้าใส่กระถางใหญ่ก็จะต้นใหญ่มาก ถ้าเอาลงดินนี่ต้นใหญ่อีหลีค่ะ อันนี้บ้านพี่สาวเขาให้มาค่ะ เพิ่นแยกหน่อออก ไปเยี่ยมเพิ่น เพิ่นเลยให้มา ก็เลยอยากลงกระถางไว้ก่อน กระถางน้อยๆ กระถาง 7 นิ้วค่ะ บ่ใหญ่ปานใด เห็นบ้านพี่เพิ่นเอาลงดิน ต้นใหญ่ท่วมหัวเลยค่ะ คือจั่งเฮาเบิ่งหนังวอลต์ดิสนีย์เลย พี่ลาวปลูกหยังก็ปลูกงามค่ะ คนมือเย็น เอาน้ำใส่ดินเหนียวค่ะ ให้เขาอ่อนโต เอารองก้นกระถางค่ะ อันนี้ดินแกลบดำค่ะ อันนี้อยู่หน้าบ้านพักค่ะ จะมีใบสะเดา ใบสัก ที่พอหน้าหนาวใบเขาจะร่วงหล่นลงมาค่ะ ก็เก็บใส่ผสมกันไป ยำๆ ค่ะ ให้เขาแหลกละเอียดจักหน่อย บ่ได้มีเทคนิคอิหยังมาฝากดอกค่ะ เอาความสุขเล็กๆ ที่เจ้าของเฮ็ดแล้วมีความสุข เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งเพลินๆ ไป เอามาลองตั้งเบิ่งแล้วดินหลายโพดค่ะ เพราะว่าดินในถุงก็มีอยู่ เดี๋ยวเอาออกก่อนค่อยไปเพิ่มเติมทีหลังค่ะ ต่อไปหลังการปลูกหลังการรดน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ทิ้งให้เขาได้ติดออกรากออกหยังในกระถางก่อน หลังจากนี้ก็เป็นช่วงการดูแลค่ะ จะลองเอาน้ำหมักมาดูแลเขาเบิ่งเขาสิหน้าตาเป็นจั่งใด นี่ค่ะ พอดีเลย เอาออกจักหน่อยอะ <laughs> มันพอดีโพด ให้มันต่ำกว่าปากกระถางจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเพิ่มเติมใส่ทีหลัง นี่ งามค่ะ กรอกดินลงไปให้เต็มกระถางค่ะ ให้เต็มพื้นที่ ถุงเงินถุงทองปลูกแล้วขอให้อานันต์รวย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 ความสุข รวยเงินรวยทองเนาะ รวยมิตรภาพ รวยผู้ติดตามค่ะ <laughs> ช่องน้อยๆ กำลังก้าวค่ะ ไม้ต้นนี้บ่มีตำหนิอีหลีค่ะ พี่เพิ่นให้มา อวบดีค่ะ แต่ว่าถ้ามาอยู่กับอานันต์จักสภาพสิเป็นจั่งใดบุ แต่จะพยายามดูแลให้ถึงที่สุดค่ะ บอกไว้เลยว่าต้นไม้ที่ปลูกอยู่ ณ ที่แห่งนี้อะ ดินมันบ่ค่อยดี บ่ว่าจะซื้อดินมาจากไสก็ซ่าง จะบ่ค่อยงาม มันขึ้นกับอิหยัง อากาศบ่หือ อากาศหรือน้ำ บ่รู้คือกันค่ะ อันนั้นเอาหน่อกล้วยมาปลูกไว้อยู่หน้าบ้านพักเนาะ กำลังงาม พอจักหน่อยหนึ่งเขาก็ล้มทิ้งค่ะ จักมันเป็นหยัง ไปบ่ถึงฝันค่ะ บ่ได้กินกล้วยซ้ำ กล้วยกำลังงาม ตายจ้อย อุตส่าห์เอามาปลูกแค่หน่อเดียวอยู่หน้าบ้าน บ่ได้กิน ดินฟ้าอากาศแถวนี้บ่เหมาะแก่การปลูกพืช บ่เหมาะอย่างแฮงเลยค่ะ แต่หั้งปลูกข้าวได้กินเด้บัดนี้ ได้กินของเพิ่นทุกปี ถ้ามีฝนนะ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งกระถางค่ะ รากฐานมั่นคงค่ะ บ่มีโยกมีเยกค่ะ ทำความสะอาดปากกระถางจักหน่อย ทำความสะอาดถุงเงินถุงทองจักหน่อย สิได้เก็บเงินอยู่ๆ ค่ะ เงินไหลเข้ากระเป๋าค่ะ ต้นต่อไปค่ะ กระถางบักใหญ่หนึ่งเด้บัดนี้ ดินพอบ่บุ อันนี้กระถาง 11 นิ้วค่ะ ตัวนี้สิปลูกแบล็คเมจิกค่ะ อันนี้พี่สาวเพิ่นก็ให้มาคือกัน ให้มาตั้งเจ็ดต้น แบ่งแม่ค้าไปสองต้นค่ะ ให้คนละต้น เหลืออยู่เจ้าของอยู่ห้าต้น เพิ่งจะลงกระถางค่ะ บ่มีเวลา ใส่แต่ถุงไว้ นี่ค่ะ แบล็คเมจิก ต้นเขาสิเป็นออกโทนม่วงๆ ม่วงทั้งต้นเลยค่ะ อันนี้ใส่กระถางไว้จนว่าเขาขี้ฮ้ายเบิดค่ะ ก็เลยทิ้งไว้ต่อไปบ่ได้แล้ว ต้องเอาลงกระถางก่อน จะได้ใส่ปุ๋ยดูแลดีๆ ค่ะ แตกหน่อออกมาค่อยแยกอีกต่างหาก ไผอยากได้ก็มาเอาค่ะ บ่หวงค่ะ แตกดีๆ บ้านพี่สาวเพิ่นพุ่มบักใหญ่คือกัน ใหญ่คือจั่งต้นถุงเงินถุงทองค่ะ ตระกูลบอนเนาะ จะต้นใหญ่จักหน่อย อันนี้แค่แป๊บเดียวนะคะ รากเดินดีดี ประมาณเดือนหนึ่งแหละ เดือน จักถึงเดือนบ่ เดี๋ยวก่อนเอาลงก็เด็ดรากส่วนเกินออกก่อนค่ะ ให้เขางอกออกใหม่ เขาจะได้ยืดรากออกไปดีๆ ค่ะ แต่ว่าบางทีอันนั้นอาจจะเสร็จแล้วอาจจะตัดใบให้เขางอกใบใหม่ค่ะ ตัวนี้ใบสูงโพด ใบขี้ฮ้าย เดี๋ยวตัดตรงโคนเลยค่ะ ให้เขาแตกใบใหม่ ให้เขาอยู่โตก่อนค่ะ อันนี้เป็นใบเก่าที่ว่าพี่เพิ่นถอนทิ้งเนาะ ถอนออกแล้วก็เอาใส่ถุงให้เฮามาปลูก ให้อันนั้นมาปลูกค่ะ แล้วมันก็เริ่มแตกใหม่ เหลืออีกสี่ถุงค่ะ เหลืออีกสี่หน่อ แต่ว่าบ่มีกระถางแล้ว บ่แม่นบ่มีกระถาง บ่มีดินค่ะ นี่ดินบ่พอ ไปหาเก็บดินข้างๆ บ้านพักค่ะ ได้จนเต็มกระถางค่ะ เวลาย้ายกลับบ้านเกิดจักสิหอบไปบ่ อาจจะให้คนที่รักต้นไม้คือกันค่ะ อาจจะยกให้เขา ขี้คร้านขนกลับค่ะ หลายหลายกระถางโพด อาจจะเอาไปแต่หน่อ ส่วนกระถางก็ทิ้งไว้ค่ะ ปลูกไว้พอคลายเครียดค่ะ เลิกงานไปก็ไปส่องเบิ่ง ไปนั่งเบิ่งยามคืนค่ะ ก็มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพราะว่ากระถางนี้เป็นกระถางใหญ่แล้วก็มีทั้งดินแห้งดินเปียกค่ะ รดไปจนน้ำทะลุลงก้นกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งใบเขาค่ะ นี่คือใบของเขาค่ะ ย้ายมาอยู่นำหมู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะจัดระเบียบมุมนี้ให้เป็นมุมที่น่ารัก มุมที่ได้นั่งพักผ่อนยามเลิกงานค่ะ อันนี้วางไว้แบบนี้ก่อน เพิ่งปลูกเสร็จได้ทั้งหมดสี่กระถางค่ะ มีผักแพว ถุงเงินถุงทอง แบล็คเมจิกค่ะ สี่กระถางแต่ว่าสามชนิดค่ะ ตัวนี้น่าฮักน่าฮัก แตกใบออกมาเต็มเลย อันนี้ผักแพวที่ปลูกเมื่อสักครู่ รอมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวจะจัดมุมให้สวยๆ นี่แบล็คเมจิกเหลืออีกตั้งสี่ถุงค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นว่านซี่ที่สีแดงค่ะ พี่เพิ่นก็ให้มาคือกัน พี่เพิ่นมักปลูกต้นไม้ ว่านหางจระเข้ค่ะ ตัวนี้กินได้แบบว่าบ่ขมบ่หยังนะคะ แค่ตัดขอบหนามๆ ออกสามารถกินได้เลย บ่ขมซ้ำ สำหรับมื้อนี้อานันต์ก็นำความสุขเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องกินดี Channel ด้วยนะคะ มื้อนี้อานันต์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ